ท่านทั้งหลาย ผู้รักษาศีลย่อมไปสู่สุคติ ผู้รักษาศีลย่อมเพียบพร้อมด้วยโภคสมบัติ ผู้รักษาศีลย่อมไปถึงพระนิพพานได้ เสียงคำนี้ไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือทางแห่งความพ้นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ด้วยพระองค์เอง ศีลมิใช่เพียงข้อห้าม แต่คือการปกป้องใจไม่ให้ตกต่ำ เมื่อใจไม่ละเมิด ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ใจย่อมสงบ ใจย่อมผ่องใส และความผ่องใสนั้นเอง คือประตูแห่งปัญญา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลเมื่อยังยึดมั่น เพลิดเพลินอยู่ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็ต้องถูกมารมัดไว้ ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวล เมื่อไม่ยึดมั่น ไม่เพลิดเพลิน จึงพ้นจากบ่วงมารได้ เราทุกคนล้วนมีมารอยู่ในใจ บางครั้ง มารนั้นมาในรูปของความโลภ บางครั้งมาในรูปของความโกรธ และบางครั้งมาในรูปของความหลงที่แสนอ่อนโยน แต่ศีลคือเกราะที่ป้องกันใจจากสิ่งเหล่านั้น ไม่ให้เราถูกกิเลสลากลงสู่ห้วงทุกข์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ ใจย่อมสว่าง และเมื่อใจสว่าง ปัญญาย่อมเกิด ผู้มีศีลย่อมไม่กลัวแม้ความตาย เพราะรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าคือแสงแห่งบุญ ไม่ว่าจะอยู่ในภพใด โลกใด ศีลที่รักษาไว้จะกลายเป็นพลังนำทางให้ถึงความสุขที่แท้จริง ดังนั้น ท่านทั้งหลาย จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เถิด ให้ศีลเป็นแสงส่องทาง ให้ศีลเป็นเกราะคุ้มครองใจ และให้ศีลเป็นสะพานพาข้ามมหานทีแห่งสังสารวัฏ ศีลคือเครื่องหอมที่ไม่ต้องปรุง ผู้มีกายบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ ย่อมหอมไปทั่วทั้งโลก